สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูตัวหูฟังช่วยตัดเสียงนะครับ TAC-SKY COMTAC 3 ก็นี้เป็นตัวจำลองแบบมานะครับ แต่ว่าฟังก์ชันใช้งานได้ ก็มาด้วยกล่องกระดาษแล้วก็มีสติกเกอร์ตัวรุ่นแปะอยู่อย่างนี้นะครับ ภายในก็จะมีในกล่องก็จะมีตัวหูฟังใส่ห่อผ้าไว้นะครับ ดู ราคาต่ำจัง มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือก็จะประกอบไปด้วยวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สเปคคร่าวๆ ตัวของหูฟังนะครับ ก็จะมี ด้านซ้ายนั่นก็จะเป็นองค์ประกอบต่างๆ ว่าจะมี ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้น อีกด้านหนึ่งก็เป็นวิธีการใช้แล้วก็วิธีการเปลี่ยนหูเจล ไอตัวครอบนะครับ ก็จะแถมขาตัวหูฟังมาให้อีกคู่หนึ่งนะครับ ไว้สำรอง ตัวถุงก็จะเป็นถุงผ้าก็กันรอยกันกระแทกอะไรได้นิดหน่อยนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีไมค์ตัว ไว้เป็นสปีกเกอร์อะไรอย่างนี้ครับ สองด้านจะเหมือนกันครับ ก็สามารถสลับตำแหน่งไมค์ได้ ด้านบนก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ เป็นยางนะครับ สามารถแกะออกได้ ก็เป็นงานจำลองแบบก็จะมี marking แบบนี้นะครับ ตรงฝาปิด ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มสวิตช์นะครับ ไว้เปิดปิด เวลาจะเปิดปิดเราก็กด2ตุ่มพร้อมกัน มันก็จะมีเสียงปี๊ดขึ้นมา ปุ่มด้านหน้าก็จะเป็นเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มด้านหลังก็จะเป็นลดเสียง มีอยู่ทั้งหมดประมาณ4ระดับ ก็เอาไว้ขยายสัญญาณเสียงโดยรอบนะครับ ตัวฐานก็จะใช้ ฐาน 3A นะครับ แล้วก็มีฝาครอบแบบนี้เป็นยางไว้กันน้ำนะครับ ตัวไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สามารถขยับได้ โยกได้ ตัวไมค์มันจะมีสายเราสามารถย้ายตำแหน่งได้โดยที่ดึงออกมาอย่างนี้ครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาก็จะเหมือนกันนะครับ ก็เอาตัวไมค์เสียบเข้าไปแบบนี้ ส่วนตัวสายแจ็คที่ไปต่อเข้า PTT เนี่ยย้ายไม่ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็มีหูเจลตัวนี้ก็ไว้ครอบหูปิดค่อนข้างสนิทดี ก็ลดเสียงได้ดีทีเดียว แล้วก็นุ่มใส่สบายครับ ส่วนด้านในจะเป็นฟองน้ำ ก็ ประมาณนี้ครับ เวลาใส่ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ คล้ายๆกับ หูฟังเกมเมอร์เลย ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สามารถซื้อขาเพิ่มมาได้นะครับ เอาไว้สำหรับติดตัวหมวกฟาสนะครับ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเก็บเสียงค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็ตัดเสียงได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องขยายเสียงเนี่ยก็ถือว่า ขยายได้ดีกว่าตัว Earmor M31 ที่เคยใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือขยายแบบดังดังพอสมควรเลย อยู่ไกลๆนี่ได้ยินจนตกกระจายเลย ใครสนใจก็ลองดูครับ ร้าน Parallax ก็มีขายครับ สนใจก็ดูในเพจลิงก์ด้านล่างได้นะครับ